สวัสดีค่ะบริษัทแชนคอนจำกัดและบริษัทเกรตติ้งไทยจำกัดตัดแกงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพะระดับโลกเราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าคุณภาพของตะแกงระบายน้ำคืออะไรและจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ผลลัพธ์คือแชนคอนได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบตะแกรงให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเลือกใช้5วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่จนกระทั่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษาในงบประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ทันทีหากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์0 2 4 5 1 0 7 8 0หรือทางอีเมล d อ r เ s s m k t a s s i c h a n c o n c o t h ค่ะและเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ www.cancon.co.th h w w w g r a d i n g h a i c o m ขอบคุณค่ะ